ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 31 เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่ว่าเรามีของมีค่านี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เราเห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ได้มาจากตัวเราเอง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 26 ถึง 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่องค์พระผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านแล้ว เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในขณะที่ปีนี้ใกล้จะหมดลง จงรับเอาสันติสุขของเรา ลูกเอ๋ย สิ่งนี้ยังคงเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการมากที่สุด และเราองค์สันติราชของเจ้า เฝ้าคอยที่จะมอบสิ่งนี้ให้แก่เจ้า ความบริบูรณ์ของเรารองรับความว่างเปล่าของเจ้าอย่างสมบูรณ์ เราได้สร้างให้เจ้าไม่อาจพึ่งพาแต่เพียงกำลังของตนเองได้ เราได้สร้างให้เจ้าเป็นเหมือนภาชนะดินที่ถูกแยกไว้เพื่อพระประสงค์ของเรา เราอยากให้เจ้าได้รับการเติมเต็มจากเรา และอยากให้ใจของเจ้าเต็มล้นไปด้วยสันติสุขของเรา จงขอบคุณเราสำหรับสันติสุขนี้ ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม จงกระซิบเรียกนามของเราด้วยความรัก สันติสุขของเราซึ่งดำรงอยู่เสมอในจิตวิญญาณของเจ้าจะค่อยๆทำงานในเจ้า ตลอดวันคืนชีวิตของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
รักแท้ใน พระองค์